เคยไหมคะ เจอคนบาดเจ็บ ทำอะไรไม่ถูก บอกพิกัดไม่ได้ วันนี้สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เพิ่มความอุ่นใจให้เรามากขึ้น ด้วยการเพิ่มฟังก์ชันวิดีโอคอลและแชร์ location เมื่อเราโทร หนึ่งหกหกเก้า เพื่อแจ้งเหตุ ก็สามารถกดลิงก์ที่ได้รับผ่าน เอส เอ็ม เอส ที่ระบุตำแหน่งเกิดเหตุ และติดตามรถฉุกเฉินได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงยังสามารถวิดีโอคอลพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ทันที ที่แค่กดลิงก์ เปิดกล้อง และยืนยันการใช้งาน ก็สามารถรับคำแนะนำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ในระหว่างที่รอการช่วยเหลือ อย่างการทำ ซี พี อาร์ จากเจ้าหน้าที่แบบเรียลไทม์ ซึ่งช่วยลดความกังวลในยามคับขันให้กับประชาชนได้มากกว่าเดิม โดยฟังก์ชันเหล่านี้นะคะ เป็นผลมาจากการพัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์มกลาง NDEMS ที่สามารถบูรณาการการแพทย์ฉุกเฉิน เชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในการช่วยชีวิตที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะการช่วยเหลือเบื้องต้นก็อาจเป็นเสี้ยววินาทีสำคัญ ที่เพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับผู้ป่วยฉุกเฉินทุกชีวิตบนผืนแผ่นดินไทย